ทุเรศทุลัง ผมไม่จำเป็นต้องพูดแก้ตัวเลยทั้งสิ้นเพราะว่าท่านผู้ชมที่รู้จักผมดีก็รู้อยู่แล้วว่า ผมเป็นคนที่สู้ทักษิณมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่คนทำเพจนี้อย่างที่ผมบอกอะเผลอๆอาจจะเดิน ดูดนมแม่อยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ คือสรุปทะลึ่งไม่เข้าเรื่องไอ้เวรตะไล นะฮะ ไม่ได้โกงใครได้ยังไงถ้าไม่ได้โกงใครแล้วทำไมเนี่ยผมจะต้องไปพูดตลอดเวลาว่า ผมสู้มาทั้งหมด17 ปี ทำที่ผมแสดงออกนะเพิ่งพิสูจน์ชัดเจนเมื่อทักษิณมันกลับมาที่เมืองไทยแล้วมันสารภาพผิด ขอพระราชทานอภัยโทษโดยยอมรับผิดทุกอย่าง แพ้รับบาปตรงไหนวะ นะฮะ และไอ้นายมึงวันนี้เนี่ย ไอ้ทักษิณเนี่ย กำลังทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง กำลังจะดิ้นรนยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ มึงจะทำงานให้นายมึงก็ทำให้มันมีเหตุมีผลหน่อย นายมึงนี่เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยแค่ 3-4 วันเท่านั้นเอง ก็ จะเป็นตายเป็นหาเลยไม่รู้แม่งทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่กลับไปเนี่ยก็เพราะกลับไปรับโทษเก่า ที่ไม่ได้รับเลยแม้แต่นิดเดียวศาลฎีกาพิพากษาชัดเจนแล้ว นะ ไอ้สันขวานพวกมึงนี่ มึงจะเชียร์นายมึงเชียร์โทนี่ยังไงก็ตามนี่หรือจะ discredit กูเนี่ยทำให้มันแนบเนียนกว่านี้หน่อยได้ไหม ทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง